มันมีเหตุการณ์ที่บางบอน ประเด็นก็คือมีผู้ชายคนหนึ่งครับผู้ชมฮะบุกไปแทงสาวทอม จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือที่หน้าโรงงานพลาสติกบางบอน3ซอย5ในกทมเลยแหละนะครับแล้วตอนที่ทางเจ้าที่ตำรวจเขาไปเจอเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนว่าคือทางด้านของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับก็คือทางด้านซีนีอูหรือว่าแอนเขาเป็นคนเมียนมาถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แล้วตัวของซีเนี่ยเรียกสั้นๆแล้วกันตามผังเลยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะเขาไปจีบผู้หญิงคนเดียวซึ่งผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าเมียตังเมียตังเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็คือคบผู้ชายแต่ปัจจุบันเนี่ยมาคบกับน้องทอมก็คือน้องซีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วปรากฏว่าฝ่ายชายน่าจะยังหวงอยู่พอรู้ว่าเมียเก่าตัวเองไปสนิทกับทอมก็เลยบุกฆ่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมันจะมีวงจรปิดเนี่ยนะฮะในเหตุการณ์นี้
ใช่ครับภาพกล้องวงจรปิดจะจับภาพเอาไว้ได้ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คือตัวของ เมียก็คือสาวคนเดียวแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือซีก็คือสาวทอมเขามีการไปทำงานช่วงเวลาประมาณสัก 2:30 ของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ภาพแรกก็จะเห็นว่าเมียเนี่ยก็กางร่มเดินออกจากหอพักแล้วก็มุ่งหน้าคือเขาเนี่ยทำงานอยู่ใกล้ๆกับหอพักเขานั่นแหละก็เดินไปทำงานตามปกติช่วงกลางวันหลังจากนั้นภาพต่อมาก็จะเห็นว่าซีก็คือมีการเดินตามสาวออกไปเนี่ยฮะนี่คือคนตาย
นี่ ซีก็คือสาวทอมเอาง่ายๆเนี่ยนะฮะกำลังเดินตามแฟนผู้หญิงไปและก็อย่างที่บอกน้องเมียเองสมัยก่อนเนี่ยเขาคบกับผู้ชายแต่ว่ามันจะไม่เห็นตอนนาทีผู้ชายดักมีไหม
ใช่ คือเขาบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องคือมาดักแต่มันไกลมากดูภาพตัวต่อมาก็ได้พอสองคนนี้เขาทำงานจริงๆต้องบอกสาวทอมกับตัวของผู้หญิงเนี่ยเขาทำงานที่เดียวกันตัวของผู้ชายชื่อว่านายโซเนี่ยโซโยขออภัยฮะโซโยเองเนี่ยเขารู้ว่าสองคนนี้ทำงานด้วยกันแล้วน่าจะสนิทสนมกันภาพตัวต่อมาเลยฮะ5
อ๋อ
ทุ่มจะเห็นว่าโซโยเนี่ยมีการมาดักรอที่หน้าโรงงานเข้าใจมาซุ่มรออยู่ช่วงเวลาที่เขากำลังจะเลิกงานพอดีจังหวะตัวต่อมาคุณผู้ชมฮะมันจะเห็นลักษณะคือเหมือนชุลมุนชุลมุนกันอยู่แถวนี้
นี่ นี่ฮะ
นี่
นี่น่าจะในโซโยก็คือผู้ชายนะครับเป็นสามีเก่าของน้องเมียน่าจะลงมือพยายามที่จะไปทำร้ายทอมซีนี่แหละนะฮะใช่ไหมนี่จะเห็น3คนในวงกลมเลยนะฮะก็อย่างที่บอกทอมซีน้องเมียแล้วก็โซโยไอ้เจ้าผู้ชายรายนี้
ใช่ฮะ จังหวะนี้น่าจะเป็นการชุลมุนแล้วก็มีการใช้อาวุธเนี่ยทำร้ายก็คือเป็นมีดนะฮะแทงไปที่สาวทอมจนกระทั่งเสียชีวิตหลังจากนั้นคนก่อเหตุยังคงหลบหนีอยู่ภาพวงจรปิดตัวต่อมาจะเห็นกลุ่มเพื่อนๆที่อยู่ในที่สำนักงานนี่แหละเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าโรงงานแล้วณตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเข้าใจว่าน้องเมียเนี่ยเขาเลิกงานก่อนแล้วเขากลับเข้ามาที่ห้องพักแล้วเหลือแต่ว่าซีนั่นแหละที่เขาเลิกงานทีหลังพอออกมาปุ๊บก็เลยมาเจอกับผู้ชายคนก่อเหตุช่วงนี้เพื่อนๆรู้ว่าเกิดเรื่องก็เลยวิ่งกลับหอพักแล้วมาตามเมียออกไป
เอาเป็นว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับก็คือผัวหึงเมียเก่าเปิดภาพตัวสุดท้ายเลยครับในโซโยะเนี่ยนะฮะก็คือฝ่ายชายครับเห็นบอกว่ามีการขับรถหนีไม่ต้องเวียนภาพนะฮะนี่ฮะนี่คือตัวฝ่ายชายล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องเราไปคุยกับเพื่อนคนตายนะฮะที่หน้าโรงงานพลาสติกบางบอน3จุดที่เจ้าโซะมันทำร้ายน้องทอมเนี่ยนะฮะเราไปเจอกับคุณชัยคุณชัยเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยเห็นทั้งหมด3คนเนี่ยเหมือนมารุมมาตุ้มก็คือทำร้ายกันปมทั้งหมดไม่มีอะไรซับซ้อนฝ่ายชายหึงเมียเก่าที่หันไปคบทอมก็เลยตัดสินใจ ตามออกมาแล้วก็ดักฆ่าทางด้านของสาวทอมรายนี้มีเสียงของคุณชัยนะครับลองฟังเสียงสัมภาษณ์
เองกับไอ้ที่ผู้ชายคนนี้ไอ้อันนี้แฟนเขาเนี่ยภรรยาของเขา แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็คุยกันมันไม่รู้เรื่องแล้วก็ต่อยกันต่อยแล้วก็มันไม่พอใจแล้วก็แทงนี่เลยครับ
อ๋อแล้วคนแทงอยู่ไหนตอนนี้
คนแทงหนีอยู่ครับตอนนี้กำลังให้เจ้าหน้าที่จัดการอยู่ครับ
อ๋อทะเลาะกันเรื่องอะไรนี่
เรื่องเกี่ยวกับห่วงแฟนนี่แหละครับ
หึงแฟนเหรอ
ใช่ครับห่วงแฟนนี่แหละครับ
ผู้ชมครับและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพจากหลักฐานที่เราเปิดให้ดูเลยนะฮะน้องทอมซีกับเมียเนี่ยเขาเดินมาคู่กันและปรากฏว่าโซโยดักฆ่าตอน5 ทุ่มปรากฏว่าล่าสุดวันนี้ทางทีมข่าวช่อง8ได้ไปคุยกับน้องเมียเราก็ถามว่าเมียเกิดอะไรขึ้นแล้วโซโยเนี่ยคบกันมานานหรือยังเมียยอมรับนะฮะถ้าดูจากวงจรปิดตอนที่โดนทำร้ายเขาบอกว่าเขาคบกับผัวเก่ามา15 ปีนะฮะแล้วเขาก็มีลูกกับผัวเก่ามาแล้ว2 คนส่วนทางด้านของทอมซีเนี่ยเพิ่งมาสนิทกันเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นตอนที่เกิดเรื่องเลยเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าผัวเก่าคือโซโยะมารออยู่หน้าโรงงานเพื่อจะขอคุยกับทอมซีเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนั้นตัวเองพยายามจะห้ามทอมซีบอกอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับห้องแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอตัวเองห้ามทอมซีเสร็จปรากฏว่าตัวเองก็คล้อยหลังเข้าไปทำงานต่อมีเพื่อนมาบอกว่าเมีย น้องทอมโดนแทงแล้ววิ่งออกมาอีกทีก็คือเห็นทอมถูกฆ่าแล้วขณะเดียวกันถามว่าทำไมตัวเองถึงต้องเลิกกับโซโยะเพราะอารมณ์รุนแรงชอบตบชอบตีก็เลยตัดสินใจมาคบกับสาวทอมและสุดท้ายไอ้ผัวคนนี้ก็มาฆ่าสาวทอมอีก
คนตายก็พี่ก็จะไปดูเขา แล้วก็คนตายก็บอกว่าเธอไม่ต้องมาเธอกลับไปเลยพี่ก็กลับไปประมาณครึ่งทาง พี่ก็เป็นห่วงคนตายตอนที่เขาโดนแทงนี่เพื่อพี่ไปเรียกพี่ที่ห้อง แม่บอกว่าคนตายนี่โดนแทงพูดอย่างนี้แล้วก็พี่ได้ยินก็พี่ก็เรียกมาดู พี่รีบมาดูแล้วก็เขาก็นอนแล้วนอนพี่เรียกก็
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทางด้านของโซโยะยังถูกติดตามจับกุมตัวอยู่นะฮะยังหนี